เสร็จแล้
สวัสดีครับพี่น้อง
ว
สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้พิกัดบ้านไร่อลิสา1อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ กับ
ไหนอะ
แปลง หญ้าเลี้ยงสัตว์ครับ ตามมาครับตามมาครับปลูกหญ้าลูซี่ไว้ครับ มีเกิด แน่บ่เกิดแน่ครับพี่น้อง มีเลี้ยงแกะ มีเลี้ยง งัวครับพี่น้อง ไว้รองรับไว้เกษียณครับ ตามมาครับพี่น้องตามมาครับกับบรรยากาศยามเช้าๆในวัน จันทร์ที่ 9 เดือนมิถุนาย
ซ้ายละหญ้า
นปี 2568 แปลงหญ้าลูซี่ผมครับ
โอ้ มีเบิด
ปัญหาของมัน
ห่างๆ
ที่มีเกิดเป็นย่อมๆอาจจะเป็นเพราะว่าการ ไถ กบปั่นลึกเกินไปครับพี่น้อง จักสิเกิด บ่เกิดครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ1 เดือนได้ซ้ำนี่ครับ1 เดือนได้ซ้ำนี่ครับ แปลงหญ้าลูซี่ผมปลูกไว้ทั้งหมด5 ไร่ ใส่พันหญ้า20 กิโลครับ ตามมาครับตามมาปัญหาก็มีไว้ให้แก้ครับพี่น้อง อาจจะไถกบลึกเกินไปครับพี่น้อง นี่คือปัญหาครับ แต่ก็ต้องทำใจครับ มันสิเกิดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับ แปลงหญ้า
เสร็จแล้ว ไหนอะ ซ้ายละหญ้า อ๋อ นี่บ่ มันห่างๆ
ออกจากแปลงหญ้าเฮาก็สิเข้า ป่าไผ่ครับเฮาสิ
อ้าวก็จังล้อมดีแกะมันเข้าทางไหนเนี่ย
ป่าไผ่หลังบ้านครับเฮาสิไป ย่างเลาะ ในป่าไผ่เบิ่งว่ามื้อนี้ปีนี้มันสิมี
ตรงนี้ก็ยังไม่ม
หน่อ
ี
ไผ่หลายบ่ แต่ย่างไปก็ยังบ่ทันเห็นหน่อไม้ เกิดเลยครับปีนี้
โอ้ยโพนโพนโพน
ยังบ่ทันเกิดครับปีนี้
เอเลียน
ตามมาครับตอนนี้ผมอยู่ ป่าไผ่หลังบ้านครับเป็นไผ่เลี้ยงหวานครับปลูกไว้หลายปีแล้วครับพี่น้อง
คือบ่มีว่าเป็นไปได้
ปลูกไว้หลายปีแล้วครับ ตามมาครับตามมาเลาะเบิง
โอ้ยคุณ
หน่อไม้ครับมาเบิงหน่อไม้ปีนี้
ทำลายไปแล้ว
สิเกิดบ่
เข้าทางใดเอ่ยเนี่ย
กับบ่เห็นครับ
เอเลียนแกะเขา
เห็นกับบ่หลายครับพี่น้อง
แกะมันเข้ามาได้จังไดนี่มันเข้าทางใด
หรือแกะเขาไปกินหม้อพี่น้อง
เออ
นี่เฮาย่างเลาะครับ บริเวณ หลังบ้านครับ
มันไม่มีมันมีออกแต่เพราะ
ผมก็ปลูกไผ่ไว้ อยู่ประมาณ3 ไร่ครับพี่น้อง เป็นไผ่เลี้ยงหวาน ลำมันก็พอได้เป็นไปล้อม รั้ว เป็นล้อมรั้วกัน งัวกันแกะครับพี่น้อง ล้อมแปลงหญ้า ล้อมคอกไก่ นี่ครับตามมาครับตามมาปีนี้บ่เห็นครับบ่เห็นเลย หน่อไม้ครับบ่เห็นเลยหน่อไม้
โอ้ย โอ้ย ว่า เห็ด
เลาะไปบนไปครับพี่น้อง ครับบรรยากาศ หลังบ้านครับป่าไผ่หลังบ้าน
เห็นไหมไม่เห็นเลย
ตามมาครับตามมาครับ
โอ้ย เข้ายาก พ่อใหญ่เหรียญล้อมแบบดี
ในป่าไผ่ผมก็ทำคอกแกะ
อันนี้มันก็น่าจะออก แต่ ยังไม่เยอะ
คอกงัวไว้นะครับ คอกหมู คอกไก่ครับผม ทำไว้ในป่าไผ่ครับพี่น้อง
ขึ้นโคกขึ้นสูงก็มี ขึ้นสูงแล้วก็มี
ตามมาครับตามมาครับ
เข้ายากมันเข้าทางใดบุ
หน่อไม้บ่มีเลยครับปีนี้ ได้พอได้แกง 3-4 หน่อครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับกับบรรยากาศบ้านไร่เรือนอลิสา1ครับพี่น้อง
เรียบร้อย
รูปแบบไร่หน้าสวนผสมโคกหนองนา และโฮมสเตย์ครับ ในพื้นที่15ไร่ ในพื้นที่15ไร่
ไหนอะ
แบ่งเป็นแปลงหญ้า เลี้ยงสัตว์ แบ่งเป็น โฮมสเตย์ แบ่งเป็นโคกหนองนาโคกหนองนาผมขุดไว้1ไร่ กับ2งานครับพี่น้อง ที่เหลือก็เป็นที่หน้าหาไร่ครับพี่น้อง ทำหน้าหาไร่ ตามมาครับตามมาครับ รูปแบบไร่หน้าสวนผสม โคกหนองนา และโฮมสเตย์ครับ พร้อมกับปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ ตามมาครับตามมาครับ
ดูมาเห็ดเลย